ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นการสาธิตการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลเข้ากับระบบ OpenERP นะคะ หรือว่า Connect Database กับระบบ Server OpenERP นะคะ เป็นการต่อจากคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ เป็นการติดตั้งระบบ OpenERP เวอร์ชัน7 ก็เมื่อเราติดตั้งแบบ All in One ไปนะคะ ก็เป็นการติดตั้งเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ติดตั้งฐานข้อมูล Postgres พร้อมๆกัน เราก็จะมาดูนะคะว่าที่เราติดตั้งไปอยู่ตรงไหน ก็คือตัวนี้นะคะ เป็นตัว Postgres SQL 9.2 นะคะ ก็ให้เราคลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็คลิกเลือกไอคอนที่เป็นรูปช้างตัวนี้นะคะ pgAdmin นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราจะทำการ Connect Database กับระบบ Server OpenERP นะคะ ก็ถ้าเราติดตั้งมาพร้อมกันเนี้ย ก็จะเห็นว่ามี1 เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เอาไว้เป็นกากบาทนะคะ ว่าเป็น localhost แล้วก็เป็นพอร์ต 5432 ก็คือพอร์ตเดียวกับที่เราติดตั้งแล้วมีส่วนของ config database เมื่อสักครู่นะคะ หรือว่าเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็ให้เราดับเบิลคลิกนะคะ แล้วก็ให้กรอก password ที่เราได้ตั้งเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้เราไม่ได้ทำการเปลี่ยนแปลงนะคะ เราใช้ password ที่มัน default มาให้อยู่แล้ว เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามี Database ตัว test ตัวนี้ก็คือที่คลิปวิดีโอที่แล้วเราได้สร้าง Database เพิ่มขึ้นมา1ตัวก็คือตัว test นะคะ ก็จะเห็นว่ามี table อยู่ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดที่อยู่ในระบบ OpenERP ที่เราติดตั้งเมื่อกี้นะคะ ถ้าเราได้ทำการติดตั้งโมดูลใดๆก็ตามเพิ่ม หรือว่าทำการ install โมดูลเพิ่มเนี่ย table ตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมานะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตั้งแบบ all in one นะคะ เพราะว่าอาจจะมีตัว Postgres อยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถกดไปที่ตัวไอคอนตัวปลั๊กตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็กรอกรายละเอียดใหม่เข้าไปตามที่ config ไว้ตอนติดตั้งนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นการ connect database กับระบบ OpenERP ค่ะ ขอบคุณค่ะ